สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจเนาะเราทำไว้ด้วยกัน ลาวพัฒนาตัวเด่นก็คือสองกับสามนะคะตัวรองก็คือหกกับเก้าเนาะ สองศูนย์สองสามสองสี่สองหกสองเก้าก็รูดสองรูดสามแล้วเนาะ ถ้าไม่ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้นะ สามก็สามศูนย์สามสองสามสามสามสี่สามหกสามเก้า หกก็หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกเก้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าเก้า สามสองเก้าสามหกสามสองเก้า สี่ เก้าสี่สาม ซื้อสองเก้าสามก็ได้ไม่ต้องไปเอาสามสองเก้าหรอกเนาะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคีตัวเด่น ห้ากับเจ็ดตัวรองก็คือหนึ่งกับแปดเราวางแนวทางไว้ผิดทีแรกเราจะลงลาวพัฒนาก่อนเราไปลงลาวสามัคคีก่อนมันก็เลยเต็มแผ่น ตัวเด่นก็คือห้ากับเจ็ดตัวรองก็คือหนึ่งกับแปดเนาะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด แปดสองแปดสามแปดห้าแปดเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแปดเจ็ดห้าสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นลาวเฉพาะกิจเมื่อคืนของเราก็เข้าอยู่เด้อไม่หลุดนะ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่น รู้สึกลาวสามัคคีจะเข้าตัวโต๊ดหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวเด่นสองกับห้านะคะสองหนึ่งสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าแปด สามศูนย์สามหนึ่งสามห้า สามหกสามแปดหกศูนย์หกสามหกห้าหกแปดหกเก้า สามห้าสองหนึ่งหกสาม แปดสามห้าห้าแปดสองเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี วันนี้ เราลงไว้ทั้งหมดห้าแนวทางนะคะ มันมีลาวพัฒนาลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจ ลาว วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี นะคะทั้งห้าแนวทางเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งห้าแนวทางเนาะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งห้าแนวทางนะคะ หรือไม่งั้นก็รูดสองหกเก้านี่นะ เอามาซื้อสามตัวตรงๆเลยเด้อลาวพัฒนานะสองหกเก้า สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ